คุณรู้ว่าบ้านที่ดีคืออะไร รุ่งนิรันดร์บ้านที่มีคุณภาพ บ้านที่คุ้มค่าและน่าอยู่ บ้านที่ออกแบบอย่างลงตัว ได้มาตรฐานสากล รุ่งนิรันดร์บ้านในทำเลที่สวยงาม รุ่งนิรันดร์บ้านในสังคมคุณภาพ บ้านที่มีอากาศแสนบริสุทธิ์ สดชื่น บ้านที่มีพื้นที่ใช้สอย สะดวก สบาย รุ่งนิรันดร์บ้านที่อบอุ่น ปลอดภัย บ้านที่ทุกคนมั่นใจ รุ่งนิรันดร์งดงามทุกยุคสมัย เราภาคภูมิใจบ้านในฝัน หลากหลายความหมายของบ้านที่ดีที่ทุกคนพบได้ จากบริษัทรุ่งนิรันดร์วิว 2009 จำกัด